สวัสดีครับ ก็เป็นอัน เสร็จสิ้นครับผม ต่อจากคลิปที่แล้วครับ ที่ว่า ขี่รถกระบะ Ford Ranger 2014 ครับ ไปกับระยะทาง นี่ครับ ข้างล่างครับ ผมตั้งไว้ตั้งแต่ออกจากบ้านไปครับ 1,000 มันลบไปแล้วครับ แล้วมันเริ่มใหม่ครับ กลายเป็นว่า 1,335 กิโลเมตรครับผม เติมน้ำมันไป ขีดลงขีดแดงเลยครับ ตอนออกจากบ้านขีดแดงพอดีครับ เติมครั้งแรก 1,000 บาท เติมครั้งที่สอง 1,000 บาท เติมครั้งที่สาม อีก500ครับ เป็น 2,500 ครับ แต่สรุปแล้วน้ำมันเหลืออยู่ในถังประมาณ200ครับ ก็หมดไปประมาณ 2,300 บาทครับ ระยะทาง 1,335 กิโลเมตรครับ วิ่งความเร็วเฉลี่ยอยู่ประมาณ 80 90 ครับ ไม่เกิน 90 ครับ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เฉลี่ยแล้วก็อยู่ประมาณ 80 หรือว่า 85 ครับ คือวิ่งไม่เกิน 90 ครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ราคาน้ำมันอยู่ที่ ลิตรละ 32 บาทจุด50ประมาณนั้นนี้ครับ32 บาทจุด50 สตางค์ครับ ก็เป็นอันเจ็ดเสร็จสิ้นครับผม กลับไปเลือกตั้งไปส่งลูกชายครับ ถึงบ้านถึงห้อง ปลอดภัยแล้วครับ ถึงห้องเช่าแบบปลอดภัยอย่างปลอดภัยครับผม ขอขอบคุณที่ ทุกคนที่ติดตามรับชมครับผม คลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปทำมอไซค์ครับผม คลิปนี้เป็นคลิปเพราะว่า 2-3 วันมานี้ไม่ได้ทำมอเตอร์ไซค์ครับ กลับไปเลือกตั้งไปส่งลูกชายครับ ก็ถือว่าไม่หมดเยอะครับ 1,335 กิโลเมตร หมดไป ประมาณ 2,300 ครับ แต่ที่ เครื่องก็เป็นเครื่อง 2,500 ครับ ไม่มีเทอร์โบครับ เป็นเครื่องรุ่นเก่าหน่อย ปี 2014 ครับ Ford Ranger ครับ 2,500 ครับ ใครที่รับชมแล้วก็ ชอบใจก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับ หรือว่า กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับ หรือว่า Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับผม อย่าลืม ว่า จะดูคลิป ใครก็ช่างครับ ช่องไหนก็ช่าง อย่าพยายามกดข้ามโฆษณาครับ เพราะว่า ช่องโฆษณาก็คือรายได้ของ ทางช่องเจ้าของช่องครับที่จะได้รับจากโฆษณาครับผม จะได้ส่วนแบ่งจาก YouTube ครับ ก็ ขอขอบคุณล่วงหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ